โรงเรียนหนองแวงเหนือยินดีต้อนรับว่าที่ร้อยตรี สุรสิทธิ์ ถิตสมบูรณ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ท่านศึกษานิเทศ คณะผู้บริหาร และคณะกรรมการการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนหนองแวงเหนือเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ที่บ้านหนองแวงใหญ่ ตำบลภูปอ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาพุทธไสยญาติ อยู่ห่างจากจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นระยะทาง ยี่สิบหก กิโลเมตร ก่อตั้งเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด มีเนื้อที่ สี่สิบแปด ไร่ สามงาน บริหารงานโดย นายวรโชติ สินทุสิริ ผู้อำนวยการโรงเรียน และมีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบแปด คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ซึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยยี่สิบ คน เขตพื้นที่บริการ หมู่ที่ห้า บ้านหนองแวงเหนือ ตำบลภูปอ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ และหมู่ที่แปด บ้านหนองแวงใหญ่ ตำบลภูปอ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ มีอาคารเรียนและอาคารประกอบ สี่ หลัง ได้แก่ อาคารเรียน สาม หลัง อาคารอเนกประสงค์ หนึ่ง หลัง ห้องน้ำ สาม หลัง จำนวนห้องเรียน มีทั้งหมด สิบเอ็ด ห้องเรียน แบ่งเป็น ชั้นอนุบาลสอง และอนุบาลสาม ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักเรียนมีมารยาทการทักทายและไหว้งาม มีวินัยใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรม นำเด่นด้านกีฬา เสริมคุณค่างานวิชาการ ผสมผสานงานอาชีพ และสานสัมพันธ์กับชุมชน นักเรียนทุกคนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานบนพื้นฐานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สีประจำโรงเรียน ฟ้า ชมพู ฟ้าหมายถึงทางสว่างแห่งปัญญา ชมพูหมายถึงความรัก ความสามัคคีในหมู่คณะ ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นหางนกยูง คำขวัญ เรียนดี มีวินัย มีน้ำใจ มีคุณธรรม นโยบาย เรียนดี มีความสุข สู่การปฏิบัติของสถานศึกษา โรงเรียนหนองแวงเหนือ ดำเนินการตามนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง โดยนำนโยบายคุณสุข สาม ระบบ สาม กระบวนการ สาม คุณสุข หนึ่ง ก้าว สู่โรงเรียนหนองแวงเหนือ ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน โรงเรียนหนองแวงเหนือมีการจัดบริเวณโรงเรียน และบริบทห้องเรียนสะอาด เป็นสัดส่วน และปลอดภัย มีการดูแลรักษาระบบไฟฟ้าที่ปลอดภัย มีการจัดการห้องเรียน โต๊ะ เก้าอี้ มุมต่างๆในห้อง สะอาดและพร้อมใช้งาน ด้านครูผู้สอน โรงเรียนหนองแวงเหนือมีการดำเนินงานธุรการประจำชั้นเรียน เรียบร้อยและเป็นปัจจุบัน มีการเตรียมความพร้อมด้านแผนการจัดการเรียนรู้อย่างน้อย หนึ่งสาระการเรียนรู้ต่อครูผู้สอนหนึ่งคน ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนมีการใช้สื่อที่หลากหลาย เช่น ดี แอล ที วี สื่อทำมือ สื่อเทคโนโลยี เป็นต้น มีการจัดตารางเรียน ตารางสอน ตารางกิจกรรมประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการจัดป้ายนิเทศที่ให้ความรู้ สถิติการมาเรียน ตารางเวร ทำความสะอาด มุมต่างๆในชั้นเรียนในทุกระดับชั้น มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามตารางการเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบัน ด้านผู้เรียน ผู้เรียนมีการแต่งกายสะอาดเรียบร้อย เครื่องแบบนักเรียนถุงเท้า รองเท้า เหมาะสม ตามระเบียบการแต่งกาย ที่โรงเรียนกำหนดไว้ มีความสะอาดด้านร่างกาย เล็บ และทรงผม ตามระเบียบของโรงเรียน ผู้เรียนมีความพร้อมในด้านการเรียนรู้ และมีความกระตือรือร้นในการเรียนในทุกรายวิชา ด้านอุปกรณ์เครื่องเขียนแบบเรียน และหนังสือเรียน นักเรียนทุกคนมีอุปกรณ์เครื่องเขียน แบบเรียน และหนังสือเรียนครบทุกคน มีโต๊ะ เก้าอี้นักเรียน โต๊ะครู ครบ และพร้อมใช้งานในทุกระดับชั้น มีการจัดห้องเรียน มุมความรู้ต่างๆ มุมหนังสือที่เป็นปัจจุบัน